สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องจ๋า
แม่น กับนอกระเบียงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดู
บรรยากาศบนพื้นที่เล็กๆ
พื้นที่แคบๆแต่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า สิว่าจังไดดี อากาศดีว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ
จุดที่เราเคยอยู่
เฮาออกมาอยู่ นี่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยกับแม่น้องเดือนพ่อน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้องเอ้ยที่ เฮาอั่นแล้วจากเวียกจากงานมาพี่น้องเอ้ยก็มีอั่น ของอยู่ของกินมาสู่ เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี กินพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
บ่วง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ได้รับข่าวดีเนาะ จากค่าแรงเขาเองแหละพี่น้องเอ้ยเฮาสิบ่บอกดอกว่าเท่าใดเนาะแต่ก็ ว่าง่ายๆคือยิ้มยิ้มออกแหน่จักหน่อยว่าซั่นซะ
เฮ้ย
ก็ส่ำห้วยว่าพื้นเนาะเฮ็ดเงินเฮ็ดงานอยู่ลาวเฮาอั่น บ่เคยเทียบใส่ผู้อื่นพี่น้องเอ้ยเทียบใส่น้องชายพ่อน้องเดือนเองพี่น้องเอ้ย ส่ำสองเดือนของเพิ่นพู้นแหละ <laughs> เนาะเป็นเงินกีบเฮาแต่ว่าอยู่ เดือนเดือนหนึ่งเนาะ
อืม
ส่ำเดือนหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ยส่ำ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย บ่วงมีการเดียวคือว่าบ่วงมีอีกอันเลยอีกการหนึ่งไม่ใช่
เขาเอาข้าวล้างน้ำแล้วสดนำกันนี่ค่อยจันพี่น้อง
อยากคือได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่เฮาดิ้นรนมามันก็แตกต่างกันจั่งซี้แหละเนาะแม่น้องเดือน
แม่นพัดหน่อไม้พี่น้องจ๋าหนึ่ง
แล้วก็รบกวน เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ย ว่าแม่น้องเดือนอยู่แถวใดพี่น้องเอ้ยทั้งถามเข้ามาหลายเนาะแม่น้องเดือนเฮาก็
แม่น
เขาเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่เฮาก็ รบกวน เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนหลายๆเนาะทักมาทางเฟซแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยมันสิสะดวกกว่ากันเนาะเพราะว่าตอนเลิกมาแนวนี้ครับพี่น้องเอ้ยเฮาก็แล้วเวียกแล้วงานมาแล้วก็ได้เล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ยได้จับได้เบิ่งอยู่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ก็รบกวนเข้าไปอั่น แชตมาหรือว่า inbox มาทาง Facebook แม่น้องเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาถามไถ่กันได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเว้าออกไปก็มีคนหวังดีหวังร้ายพี่น้องเอ้ยบ่มันก็บ่ฮู้บ่จักพี่น้องเอ้ย
แม่น
เฮาก็สิมากินข้าว
อ้าวลูกสาวโทรมา
อ้าว ติด ติดสายน้องน้องน้องโทรมาแนวนี้มันสิรับสายได้บ่เฮ้ย
บ่ได้แล้ว
บ่ได้เนาะ
หับได้ก็กล้องมันก็ตัดไป
กล้องตัดบ่ เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยอันน้องเดือนโทรมาได้นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
เมื่อกี้นี่ก็โทรมาหาแม่เลยนะ
ขึ้นในอันหน้าจอเพ้อ
เมื่อกี้นี่ก็โทรมาหาแม่แล้ว
ขึ้นมาคือได้ยินเสียงสั่นๆคลอนๆเป็นอิหยัง
ลูกนั่น
ว่ายังเป็นไข้
ไข้บ่เซาไอแฮกไอแฮกอยู่แม่ทานเรากินยาอยู่บ่น้องเดือนโทรมาเองบ่แม่นแม่ใหญ่ได้
อืม
แม่ใหญ่เด้แม่ใหญ่พาน้องไปเล่น
อืม
เพิ่นนั่งอยู่หน้าเฮือนแล้วก็เฮาไปอาบน้ำก่อนเด้อแม่มาแต่อาบน้ำจังสิโทรหาใหม่
อืมคือให้ลูกไปอาบน้ำเป็นไข้
ว้ายลืมคิด
มีแต่ข้าวเจ้าบ่มื้อนี้
อืม
เสียงรถก็สิหลายแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็สิรบกวนกล้องรบกวนนั่นหู เอฟ ซี จักหน่อยเด้อเนาะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ทางพี่น้องเอ้ยติดทางเลยเนาะแม่น้องเดือน
อืมเป็นไข้ทั้งเอื้อยทั้งน้องน้องอะแอบ
อืมเอาท่านบอกกันแล้วว่ามีอีหยังนั่นน่ะผัดหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ข้าวผัดอันนี้ก็กระดูกเพิ่นเอาในหม้อได้ปะ
บ่จัก
กระดูกต้มเปื่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาให้เอามาแขะชิ้นลายอีหลีตัวนี้เฒ่าแก่จัดให้พี่น้องเอ้ย
กินหมอก๋วยเตี๋ยว
บ่แม่นเด้หม้อก๋วยเตี๋ยวข้อยถิ่มเบิดมันนัวแห้งหม้อก๋วยเตี๋ยวก้นขอนนะพี่น้องนัวนัวพี่น้องเอ้ยนัวจนอ่าพุ่นแหละ
หมอก๋วยเตี๋ยว <coughs> เหมือนเจจับขึ้นมาแล้วเอาตั้งแต่เจ้าบ่ทันล้างบ่
อืม อืมมันก็บ่ทันเปื่อยปานใดซะ
เปื่อยหั่นแหละ
ปกติหม้อก๋วยเตี๋ยวมันจับเนี่ยเป็นยุ่ยออกเลยเด้อเฮ้ยเปื่อยแห้งกว่านี้อืม
ล้างบ่วงปงไว้ในจานหนุกมาขี้ใส่เอาเขาไปแช่ไว้อยู่ห้องน้ำหากันเอาแช่เมื่อกี้นี่พี่น้องจ้าไม่แล้วเอาเขาไปแช่ป้าไว้บ่ทันได้ล้าง
ว่างไปเด้อลูกชายจ้ะ
มันเขาแรกโทรศัพท์
อืมอืม
โทรมาบอกแม่แม่อยากกินมักถั่วเรียน
อืม
แม่ละว่าอีดอนเช้าขายแม่สิฝากเงินให้ซื้อกินเด้อลูกเด้อ
เพิ่นเห็นคลิปแม่กินหมากทุเรียนกับพ่ออันสองผู้น้อยๆน่ะบ่จักนั่งกินหมากทุเรียนนั่นนี่แหละแล้วคนเป็นไข้น่ะเพิ่นสิคิดอยากบัดนี้
ญาติแม่ อืม
สิแม่นเห็นเบิ่งพ่อแม่กินแล้วสิแม่นอยากนะสิแม่น
แม่จะหิวข้าวแห้งบ่แม่จะคือกินข้าวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเว้าแล้วก็หัวขวัญแม่
อืม <laughs> เอาแล้วก็เฮ้ๆๆเลยเนาะ
เจ้าจะไปเฮ็ดงานร้านก๋วยเตี๋ยวบ่แม่ เจ้าคือสิกินแซ่บเนาะแม่ <laughs> คนบางคนนั้นเว้าเป็นพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็บ่ค่อยสบาย เสียงก็คือเก่าอยู่ รู้สึกว่า
แต่ก็
แหบคอ
เจ้ากินน้ำเย็นหลายมันร้อนก็กินน้ำเย็นมันมื้อร้อนเมื่อวานนี่ข้อยก็เป็น มื้อนี้ข้อยบ่ค่อยกินน้ำเย็นปานใด ขออนุญาตใช้มือพี่น้องเอ้ย อืม
อันน่ะ
อืม
ปวดหัวแห้งก็หัวสิแตกในมื้อนี้ คุณยายเอายาให้กิน
ว่าแล้วข้อยขอกินน้ำเหล้า เปลี่ยนกันขอกินยาน้ำยายพี่น้องเอ้ยทำงานนำกันนั่นแหละ เพิ่นก็ใจดีพี่น้องเอ้ย หาปุบปับปุบปับให้โลด เตรียมให้โลดกินนั่นสองเม็ดเมื่อวานนี้ข้อยกินน้ำเหล้า
ข้อยก็ชอบ ปวดหัว
ซื้อมาไว้
ปวด
ซื้อยาอัน
พารามา
นั้นมาไว้ พารามาไว้พี่น้องเอ้ย
เราตื่นเลิกเราบ่เคยตื่นเลิกเนาะแบบมัน
เดี๋ยวอยู่ไปมันก็ชิน
นอนเราก็บ่ได้นอนเลิก สองทุ่มครึ่งก็นอน
แหนมือแต่ได้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มันคือข้าวเหนียว ข้าวเจ้านี่ก็ได้ แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ บ่สบายหูสบายตาปานใด กินก็กินคนเดียวแหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็กินอยู่
กินหน่อยนะ อ๋อลืมกินผักน้ำมัน
อืมแซ่บอยู่ได
แซ่บมันนะ
ข่อยตัวนี้แหละแซ่บนะ เนื้อมาเป็นก้อนพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ แซ่บ อืม
เว้าเรื่องลูกบ่ได้เว้าหลายพี่น้องจ้า เอฟ ซี สีดำสิว่าแม่น้องเดือนดราม่าอีก ว่ามาแล้วปัง กินฮอดเนาะพี่น้องมีไผดอกบ่กินฮอดลูกมีไผอดบ่ได้ดอก
พอจักบัว สูตรได้ข่อย นั่นอยู่ได้ข่อย <coughs>
เนาะ
จงไว้มันก็บูดพี่น้องเอ้ย
อืม เอาตู้เย็นใส่
มันเหลือแต่เก่ากับคนเอาไปถิ่มมันบูด อิ่มแล้ว กินหลายๆอื่นยังไม่แห้ง
<laughs> ย่างมือแล้ว ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตีสาม
ตีสามสี่สิบนาทีลุกเลยพี่น้องเอ้ย
สี่สิบ ทางค่อยลุกอัน ตีสามอันสามสิบแปดนาทีกูเมื่อ แม่นบอก <laughs> พอลุกเข้าห้องน้ำนาฬิกาจังได้ปลุกแม่นอยู่ หูเมื่อมาแม่น้องเดือนสิเบิ่งอัน โทรศัพท์ก่อนว่าจักโมง เบิ่งเมื่อใดก็ใกล้สิฮอดโอ้ยยังนาทีสองนาทีบ่ได้นอนต่อแล้ว มาเบิ่งลุกลุกขึ้นอาบน้ำบ่
ตอนตื่นก็ลำบากในจักหน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเดึกแห้งเลยเนาะตีสาม สี่สิบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอมาสวยๆหรือว่าเราได้อาบน้ำอาบในแล้วก็ลงไปร้านแล้วก็ไข้แน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานแป๊บเดียวได้ขวดแจ้งแล้วเนาะ
มามื้อเช้านี่ไปฮอดแล้วก็ปวดหัวมุบมุบมุบ
เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดทุกมื้อเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
บ่อยากมีวันอาทิตย์ เพราะว่าเรามาใช้ชีวิตเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์มื้อเดียวนี่ ป๊าดโธ่ หิวก็พอหิวพี่น้องเอ้ย คันสิอั่นกินอันแล้วแบบแพงเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
สองสามอย่างน่ะเกือบเบิดสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ย แต่เรามาคิดเบิ่งป๊าว่าคันแม่นมีมื้อมื้อหยุดหลายมื้อนี่พี่น้องเอ้ยทุกข์บ่ว่าแต่มีบ่ว่าแต่มีกินมีอยู่ บ่พออยู่บ่พอกินเนาะ ขนาดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คาบเดียวพร้อมเราที่เราไปซื้อนะ เบิดเกือบสองร้อยบาท มาม่าแม่นอยู่กินแต่มาม่าแต่สิกินได้หลายปานใดกินแต่มาม่าพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากแนว ใหม่นำแน่ ไปเห็นเขาเรียนแล้วใจมันหักอยากแล้ว <laughs> กินให้มันเบิดอันข้าวผัดก่อน
คือจึงลึงจึงลิง นอนนะกระลูก เมื่อยแห้งพี่น้องจ้าอัน แม่น้องเดือนปวดหัวแห้ง แบบมันเป็นจึงลึงจึงลึงเลยแนมอย่างเงี้ยก็เป็นรึบๆหลายๆอยู่ คือข่อยสิไปอัน
มันบ่อิ่ม กินหลอดยานะปลาหลอดยา
มันแบบมันจะเป็นจังใดเลย กินยาอะไรมันก็บ่ได้ไข้
อืม
มันก็ยังปวดหัวอยู่แต่ก็มันก็
ขี้จะฮ้อนนะ
มาหอดมาอ่านมาหอนหองพี่น้องจ้าแม่น้องเดือนก็ปวดท้องปวดไตแล้วก็นอน เมื่อย เห็นบ่ค่อยนอนมาแต่ละมื้อก็สิได้นอน
ขี้ฮ้อนกินยาแล้วนะ ข้อยปวดนะข้อยบ่ได้ขี้ฮ้อนข้อยนะ ปวดแบบปวดซื่อๆ หักคิงบ่ได้ฮ้อนบ่ได้รู้สึกว่าเจ้าของสิเป็นไข้บ่ได้รู้สึกแบบหนาวๆร้อนๆเด้ ปวดหัวมัน เขาเอิ้นปวดหัวแบบนอนบ่อิ่มนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย นอนบ่เต็มอิ่ม
ถ้าในเสียงแตกนี่ก็หูโลด
จะเป็นไข้
เขาแล้วก็จะอาบน้ำนอน
อืม
เอาลูกแต่เช้าเลยแบบว่าการนอนบ่เพียงพอเนาะ
อาบน้ำนอน กินยาก่อนเอายา มาอยู่ช่องพ่อเมียพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่
ยากะ ยากะหาซื้อยากพี่น้องจ๋า ซื้อในเซเว่นกะ
บ่อยากคอยมีหันขายยาเนาะแท้เนาะ
ซื้อในเซเว่นกะอัน บ่ฮอดห้าโมงก็บ่ขายให้
อืมน้ำใหม่แซ่บ น้ำใหม่จักน้ำใหม่ยัง หวานหวานพี่น้องเอ้ยเจ๊ต้มนะเอามาหั่นตอนนั้นต้มสุกแล้วนะหั่นน้ำกินน้ำน้ำใหม่สดบ่
มันมันสดอืม
หวานหวานพี่น้องเอ้ยหน่อห้าว บ่ว่าโพดพี่น้องเอ้ยห้าวไปแข่งกิ่ว น้ำใหม่บ่ได้ว่าโพดอะไร ซ้ำอะไรพี่น้องเอ้ย มันบ่กลัวครับ แต่มาปาบปอกข้างกลางมันหวานครับ จะเพิ่นน้ำใหม่ยัง
ไม่ว่าเนาะ
น้ำใหม่หวานบ่หรอวะ แง่นเลยได้ก่อน
เอ้ากระดูกมัน
มีแต่ซีนมันพี่น้องเอ้ย
กินไปเปื่อยบ่
อืมเปื่อยแบบเปื่อยพอดีกินนะ
จับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนาะ
เปื่อยแบบเปื่อยพอดีกินบ่ได้เปื่อยโพดแบบตัวขอตักเลย ตัวขอตักมันเปื่อยโพดตัวขอตักกับบินตัวสุดท้าย มันก้นนี่ อืม เหี่ยลายแล้วคนเขา เหี่ยมือ
หัวดิ กินแล้ว เอาหัว
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ละป้าลุงกับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจแม่น้องเดือนเนาะติดตามชีวิตอันสองผัวเมียเฮาเนาะ
อืม อืม
อยู่ต่างบ้านต่างเมืองใช้ชีวิตแบบใดแต่ละมื้อกินหยังอยู่หยังเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งที่ติดตามตลอดมาเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
สิบ่ไหวแล้ว สบายดีพี่น้องขอีบมุกขอบใจทุกกำลังใจเนาะ
แม่น
ไปปิดเองหน่อยยุ มือขอเปื้อน <laughs> พี่จะเข้ามาหากินยาจ้ะ